สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้ Apple จะพาคุณผู้ชมไปพบกับผู้ใช้สินค้า Pasberry ตัวจริงเสียงจริงย่านศรีนครินทร์กรุงเทพมหานครค่ะเดี๋ยวเราจะไปพบกับเธอพร้อมๆกันนะคะว่าเธอจะมีผิวหน้าสวยใสมากขนาดไหนเชิญตาม Apple ไปด้านในเลยค่ะตามมานะคะ สวัสดีค่ะพี่ตุ้มค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
โอ้โหพี่ตุ้มคะผิวหน้านี่เรียกได้ว่าเจิดจรัสแล้วก็ขาวใสเด้งออกมาเลยนะคะพี่ตุ้มพี่ตุ้มแอปเปิลถามก่อนค่ะว่าก่อนอื่นก่อนที่จะมารู้จักกับสินค้าของ Pasberry พี่ตุ้มเคยมีปัญหาผิวหน้ายังไงบ้างคะ
อ๋อมีฝ้านิดหน่อยแล้วก็มีกระค่ะ
อืมมีฝ้ามีกระ
ค่ะ
แอบถามอายุนิดนึงได้ไหมพี่ตุ้ม
ห้าสิบหก
อายุ ห้าสิบหก
ค่ะ
พี่ตุ้มพูดจริงนะ
จริงค่ะ
ห้าสิบหก โอ้โหคุณผู้ชมหน้าเด็กหน้าสาวก็คุณแม่เปิ้ลเยอะเลยค่ะพี่ตุ้มเพราะฉะนั้นปัญหาที่พี่ตุ้มเคยมีไม่ว่าจะเป็นในส่วนของฝ้ากระต่างๆนะคะที่มีมาในอดีตความหมองคล้ำพี่ตุ้มเคยเผชิญไหมคะ
เอ่อเคยมีค่ะเคยเผชิญเคยเคยหน้าหมองคล้ำแต่ว่าที่ที่สนใจเอ่อผลิตภัณฑ์เพราะว่าเป็นฝ้าแล้วก็กระแล้วก็หน้าแห้ง
อืม อืมก็เลยอยากหาสินค้าที่ตอบโจทย์แล้วก็ปลอดภัยจริงๆค่ะ
อืม ใช่
และแบบนี้ค่ะพี่ตุ้มพี่ตุ้มรู้จักกับสินค้าของ Pasberry เราได้ยังไงคะ
อ่าดูจากสื่อโฆษณาของไอ้ช่องเอ็ม TV อะค่ะ
ค่ะ
อ่า
เห็นทางเคเบิลทีวีนะคะแล้วมั่นใจในตัวสินค้าของเราจากตรงไหนคะจากเจ้าของผลิตภัณฑ์คุณแพทหรือเปล่าจากพิธีกรหรือว่าจากเสียงตอบรับจากลูกค้ากว่าทั่วประเทศพี่ตุ้มมั่นใจได้ยังไงอะคะ
ใช่ อืม ก็คืออันนี้คือกว่าจะตัดสินใจใช้เนี่ยก็คือดูค่อนข้างนานเหมือนกัน นะคะดูค่อนข้างนานแล้วก็
อืม
เอ่อ เห็นคุณแพทเขาออกหลายรายการอยู่เหมือนกันก็เลยสนใจลองลองดูอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
เอ่อเพราะว่ามันมีส่วนผสมของทองคำก็น่าสนใจอยู่อะไรอย่างเงี้ย
อืมก็ก็คือมั่นใจในตัวของพี่แพทด้วยน่าเชื่อถือใช่ไหมคะพูดจาจริงใจแล้วยังมีส่วนประกอบของทองคำก่อนอื่นเปิ้ลถามคุณตุ้มเลยดีกว่าค่ะว่าพี่ตุ้มเคยมีโอกาสใช้เครื่องสำอางที่มีส่วนผสมของทองคำแท้ๆแบบนี้หรือเปล่าคะ
เออ ใช่ ใช่ เอ่อเคยใช้ค่ะเคยใช้เอ่อแต่ก็ไม่ ไม่ work อ่ะ
<laughs> ไม่ประทับใจว่าไง
เออใช่ไม่ประทับใจนะคะก็แบบแล้วเสร็จแล้วก็คือเอ่อซื้อตามเคาน์เตอร์แบรนด์อะไรอย่างเงี้ยนะคะใช้หลายยี่ห้อมากมันก็ค่อนข้างราคาแพงด้วยอะไรเงี้ย
อืม ค่ะ
คราวนี้ด้วยตัวเองที่เป็นคนที่ผิวแห้งและแพ้ง่ายอะไรอย่างเงี้ยก็ค่อนข้างที่จะเลือกนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ อ๋อก็คือถ้าใช้เครื่องสำอางไม่เหมาะกับผิวหน้าของเราถ้าเป็นเครื่องสำอางที่มีสารเคมีแรงมากจนเกินไปใบหน้าก็จะแพ้ง่ายแบ่บนี้พอจะสามารถคำนวณคำนวณเป็นเงินได้คร่าวๆไหมคะว่าเราหมดเงินกับความสวยความงามไปมากเท่าไหร่ไม่ว่าจะเป็นการหาคุณหมอตามคลินิกการซื้อเครื่องสำอางไม่ว่าจะเป็นตามท้องตลาดหรือว่าเคาน์เตอร์แบรนด์ราคานี้เป็นแสนได้ไหมคะพี่
ใช อืม อ่าก็น่าจะน่าจะถึงนะคะน่าจะถึง
ทั้งหมด <laughs> ค่ะ
ค่ะเพราะว่าเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะเลือกนิดนึงอะว่าไอ้เกี่ยวกับผิวหน้าอะไรเงี้ยเพราะว่าอย่างที่บอกว่าเป็นคนที่แพ้ง่ายอะไรเงี้ยนะคะ
อืม ค่ะ
มันก็เลยแบบคือส่วนมากแล้วซื้อตามเคาน์เตอร์แบรนด์มากกว่าอะไรเงี้ย
อืมแล้วสุดท้ายนี้ก็เลยทำให้คุณตุ้มเปลี่ยนใจจากใช้สินค้าพาส จากใช้สินค้าเคาน์เตอร์แบรนด์ต่างๆเปลี่ยนใจมาใช้สินค้าของ Pasberry แล้วสินค้า
ก็
Pasberry ตัวไหนคะที่ได้มีโอกาสทดลองใช้เป็นตัวแรกเลย
อ่าเซรั่มนะคะเอ่อโกเซรั่มนะคะที่ใช้ครั้งแรกแล้วก็มีโฟม
เซรั่มทองคำโฟมล้างหน้าทองค่ำ
ใช ใช่ค่ะมีโฟมล้างหน้าทองคำแล้วก็รู้สึก มีมาร์ค
มาสก์หน้ากากทองคำในชุดทองคำ
ใช่ ใช่
Gold Bright นั่นเองสามชิ้นนะคะ
ใช่ใช่ ค่ะค่ะ
ใช้แล้วรู้สึกยังไงบ้างคะ
เอ่อรู้สึกแบบ คือใช้ครั้งแรกนี่รู้สึกประทับใจเลยเพราะว่าหนึ่งทาไปแล้วหน้าหน้าไม่แห้งตึง
ค่ะ
นะซึมได้ง่ายอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เอ่อรู้สึกเนื้อเนื้อเซรั่มเนี่ยทาแล้วรู้สึกจะแบบเย็นสบายผิวหน้าอะไรเงี้ยอ่า
อื ม
คือก็เลยแบบโอเคอันนี้ก็คือสั่งมาใช้โดยตลอดอะไรเงี้ย
ประทับใจตลอดในชุดทอ่งคำสามชิ้นนี้เรียกได้ว่าเป็นชิ้นที่ขาดไม่ได้
ใช ค่ะ ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นโฟมล้างหน้าทองคำเซรั่มทองคำผสมสารสกัดจากกระดูกอ่อนปลาฉลามที่จะทำให้ใบหน้าของคุณตุ้มที่บอกว่านุ่มมากยิ่งขึ้นเนียนใสมากยิ่งขึ้น
อืม ค่ะ ค่ะ
เราก็ยังใช้มาสก์หน้ากากทองคำตัวนี้ก็คือสั่งซื้อตลอดแต่เห็นบอกว่านอกจากชุดทองคำคุณตุ้มก็ยังมีโอกาสสั่งซื้อสินค้าตัวอื่นด้วยเป็นตัวอะไรบ้างคะคุณตุ้ม
เอ่อก็คือหลังจากที่ใช้เอ่อสามชิ้นนี้โอเคประทับใจแล้วก็ลองสั่งเป็นชุดรู้สึกจะเป็น ชุด
ไข่มุกดำหรือเปล่า
ใช่ชุดไข่มุกดำ
ค่ะ ชุดสวยเวอร์
อ่า <laughs> อ่าก็
ค่ะ
ค่ะก็แต่ยังไงก็คือแบบว่าอืมก็ใช้ดีอะนะคะแต่ว่าก็คือประทับใจมากที่สุดก็คือเป็นเซรั่ม
ค่ะ เซรั่มทองคำ
ใช่เป็นเซรั่มที่ที่ที่ชอบเพราะทาแล้วแบบรู้สึกแบบหน้านุ่มแล้วก็สบายผิวอะไรเงี้ย
อืม ชอบมากๆมันเย็นผิวตลอดทั้งวันใช่ไหมคะ
ใช่ใช่แล้วก็คือแบบไม่ไม่ค่อยชอบใช้ครีมอะไรที่แบบหลายๆอ่าหลายๆตัวเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยไม่ชอบ
เหนียวเนอะหนะ ค่ะ
คือชอบทาแบบโอเคแบบอย่างเดียวสองอย่างอะไรเงี้ยแค่นั้น
อืมก็รู้สึกว่ามันสามารถตอบโจทย์ได้หลายๆปัญหาที่เราเป็น
อ่า ใช่รู้สึกใช้แล้วมันสบายผิวหน้าดีอะไรเงี้ยนะแล้วก็โอเคผิวก็ก็ดีขึ้นนะคือแบบไม่ไม่เป็นผื่นไม่
ค่ะ อืม
สิวไม่ขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อจากผิวที่แพ้ง่ายจากผิวที่บอบบางแห้งมากๆมันกลับเนียนนุ่มชุ่มชื้นมากยิ่งขึ้น
ใช่ อื ม ใช่ใช่
แล้วความที่แพ้ง่ายของผิวเรามันหายไปเพราะว่าโครงสร้างผิวมันแข็งแรงยิ่งขึ้นจากเซรั่มทองคำ
อืม อืม
แล้วฝ้ากระที่คุณตุ้มบอกว่ามีปัญหาตั้งแต่แรกแล้วฝ้ากระจางลงได้ยังไงอะคะ
ก็คือ อ่า ฝ้ากระก็คือมันก็ค่อยๆจางลงอะนะหลังจากที่โอเคใช้ไข่มุกดำนะคะตอนนั้นจะมีไข่มุกดำไข่ปลาคาเวียร์
ค่ะ อืมใช่ค่ะ
อ่าหลังมาก็คือสั่งอ่ากุหลาบพันปีเอย่ามาด้วยอะไรเงี้ยนะใช่ใช่
เอย่าวันเดอร์ไวท์ออเพนโรส แล้วเอย่าเป็นยังไงบ้างคะตัวดอกกุหลาบพันปีเจ้าแรกเจ้าเดียวในประเทศไทยเลยค่ะคุณตุ้มตอนนี้
โอ้ ดีมากเลยค่ะดีมากนะคะนะก็คือตอนนี้เนี่ยคือที่ที่ชอบก็คือเนี่ยก็มีเพิ่มเอย่าขึ้นมาอีกหนึ่งชิ้น
ค่ะ ค่ะ
อ่านะคะอ่า
ชอบมากประทับใจมากแล้วคุณตุ้มได้ทาครีมกันแดดก่อนออกจากบ้านหรือเปล่า
ใช่ อ๋อทุกทุกครั้งค่ะทุกครั้งที่ออกแดดนะคะที่ออกจากบ้านไปทำงานนี่ก็คือใช้ตลอด
ค่ะ ค่ะ
ก็คือตอนนี้เนี่ยเปลี่ยนมาหมดแล้วก็คือเป็นของ Pasberry หมดเลยทั้งชุด
Pasberry ตั้งแต่ขั้นตอนการล้างหน้า
ใช่
ใช้โฟมเซรั่มทองคำใช้มาร์คใช้ครีมไข่มุกดำทาตอนกลางคืนลดพวกฝ้ากระจุดด่างดำ
อ่าฮะ อ่าฮะ ใช่ ใช่
ตอนเช้าก็ใช้ครีมดอกกุหลาบพันปี
ใช่
ก่อนออกจากบ้านก็ทาครีมกันแดด
ค่ะ
ครีมกันแดดตัวไหนที่คุณตุ้มประทับใจค่ะระหว่างพิงค์ทัวมารีนกับ Sun Bright ร้อย
ชอบใช้ Sun Bright ร้อยมากกว่า
อื
อืมเพราะว่าเอ่องานเนี่ยมันค่อนข้างออกแบบว่าเจอแสงแดดที่มันแรงๆอะไรเงี้ยก็เลยชอบใช้ตัวนั้นมากกว่าเอ่อซันไบร้อยมากกว่า
ม ค่ะ อ๋อ ค่ะและเห็นบอกว่าตอนนี้นะคะคุณตุ้มค่ะไม่ว่าจะไปพบปะกับผู้คนต่างๆหรือว่าพบเจอผู้คนทั่วไปไม่ว่าจะเป็นด้านหน้าที่การงานก็ดีหรือว่าจะบุคคลในครอบครัวนะคะบอกว่าคุณตุ้มนี่แหละมีความมั่นใจมากยิ่งขึ้นในการที่จะร่วมพูดคุยกับคนอื่นจริงไหมคะคุณตุ้ม
ค่ะจริงค่ะ
<laughs> แล้วสุดท้ายนี้ค่ะขอให้คุณตุ้มนะคะช่วยพูดถึงความประทับใจกับสินค้า Pasberry หน่อยค่ะว่าคุณตุ้มประทับใจสินค้าของเราเพราะว่าอะไรคะ
อ๋อ <coughs> Pasberry นี่ก็คือโอเคเอ่อที่ที่ใช้เพราะว่าหนึ่งไม่มีการแพ้นะคะใช้แล้วโอเคเห็นผลอย่างชัดเจน
ค่ะ
นะโดยโดยเฉพาะที่แบบผื่นที่เคยขึ้นอะไรอย่างเงี้ยหน้าแห้งอะไรอย่างเงี้ยถ้าใช้เอ่อของ Pasberry แล้วรู้สึกโอเคเลย นะคะใช่แบบก็คือดีกว่าที่เราจะต้องไปเสียเงินแพงๆซื้อตามเคาน์เตอร์แบรนด์อะไรอย่างเงี้ยนะคะ
อืม ค่ะและนี่ก็คือเสียงตอบรับนะคะแล้วก็เสียงการันตีคำยืนยันค่ะจากผู้ใช้ผลิตภัณฑ์ Pasberry ตัวจริงเสียงจริงเลยค่ะและวันนี้นะคะคุณตุ้มค่ะนอกเหนือจากว่ายืนยันแล้วนะคะเธอจะมาร่วมเชิญชวนให้กับคุณผู้ชมค่ะไม่ว่าคุณจะเป็นวัยรุ่นจะเป็นผู้หญิงจะเป็นผู้ชายหรือว่าจะมีอายุเข้าเลขห้าแบบคุณตุ้มนะอายุห้าสิบหกปีแต่ผิวหน้าก็ดีขึ้นได้ด้วยชุดของ Pasberry ไม่ว่าจะเป็นเครื่องสำอางทองคำโฟมล้างหน้าทองคำเซรั่มทองคำมาสก์หน้ากากทองคำหรือว่าจะเป็นชุดครีมไข่มุกดำครีมดอกกุหลาบพันปีและ Sun Bright ร้อยค่ะซึ่งคุณตุ้มบอกว่าต้องทาครีมกันแดดก่อนออกจากบ้านทุกวันขาดไม่ได้เลยนะคะถึงแม้ว่าใบหน้าอายุห้าสิบหกปีแล้วแต่เปิ้ลเชื่อเกินค่ะว่าผิวหน้าคุณตุ้มตอนนี้ดีมากๆและจะเป็นผิวหน้าที่ดีอย่างปลอดภัยนะคะแล้วก็ดีอย่างถาวรตลอดไปอย่างแน่นอนค่ะวันนี้นะคะ Apple ก็ต้องขอขอบพระคุณคุณตุ้มเป็นอย่างสูงค่ะ
ค่ะ
และสำหรับสัปดาห์หน้านะคะคอยติดตามชมข่าวว่าเปิ้ลแต่ตามไปสัมภาษณ์คุณผู้ชมคนไหนและใครถ้าอยากร่วมพูดคุยกับเราแบบนี้นะคะก็สามารถโทรศัพท์มาร่วมพูดคุยกันได้ค่ะสำหรับวันนี้ Apple และคุณตุ้มก็ต้องขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ